เดี๋ยวเรามารีวิวรถ ราคา 1 บาทกันครับ นี่ฮะ ไล่ตั้งแต่เครื่องเสียงไปเลย นี่คือเครื่องเสียงครับ ราคา 1 บาท นะฮะ นี่คือแอร์รถราคา 1 บาทครับ นี่คือคอนโซลฮะรถราคา 1 บาท โอ้โห เป็นไงมีลายไม้มาให้ด้วย นี่มีเหล็กดัด ติดตรงนี้ นะครับ แอร์มี 4 ตัว นะฮะรถราคา 1 บาท ตรงฝั่งของคนขับอีกคนขับหนึ่งนะ นี่ครับ แผงประตูลายไม้ โอ้โห ถูกใจไหม
กระจกปรับไฟฟ้า
กระจกปรับไฟฟ้า นะฮะพวงมาลัยมีแต่บีบ บีบไม่ดังวะ <laughs> ดังเปล่าวะ อย่าเขาเรียกว่ารถห้ามรบกวน นะครับ เป็นการสร้างมารยาทให้กับท้องถนน
ตัดสัญญาณเสียง
นะฮะตัดสัญญาณแต่ทิ้งไปซะ <laughs> พี่ลดราคา 1 บาทอะเอาไงอะ
ตัดสัญญาณเสียงออก
พี่รับได้ไหม รับได้ไหมราคาบาทหนึ่งนี่เข้าเกียร์ D นะเกียร์เนี่ยมีทั้งหมดนะครับมีเกียร์ D เกียร์ 1เกียร์2แล้วก็เกียร์อะไรวะเกียร์
มีทั้งหมด 7 เกียร์
N เกียร์ R เกียร์ P ถ้าเกิดปุ๊บระหว่างรถขับอยู่ผมดันไป R ไม่ได้ถือว่าเสียมารยาทจากคนขับ นี่บรรทุกคนได้ครับมีผมหนึ่งนะฮะช่างภาพอีกหนึ่งนะครับนี่วันนี้เรากำลังไปไหน
ราชบุรีครับ
ขับไปราชบุรีเลยใช่ไหม
ใช่ครับ
รถคันนี้มูลค่าเท่าไหร่ครับย้ำให้ลูกค้าฟังอีกรอบหนึ่ง
1 บาทครับผม
โอเค อยากได้ต้องทำไงรู้กติกาไหม
EP
EP อะไร
ป่าผมกำลังคิดถึง 10 บาทไง
<laughs> ผมบอกกติกาอยากซื้อรถผมในราคา1 บาทต้องทำยังไงครับโกโก้
ทิ้งชื่อทิ้งเบอร์มาให้ครับผม ทิ้งชื่อทิ้งเบอร์มานะครับ
เดี๋ยวมาผมคุยเองดีกว่าเขาคุยครับ <laughs> ลูกค้าครับใครอยากได้รถของผมเนี่ยที่มูลค่า1 บาทนะฮะ ลูกค้าจะต้องไปเม้นครับไปกดหัวใจก่อนฮะไปกดหัวใจก่อนนะครับกดหัวใจกดเม้นกด ติดตามติดตามนี่สำคัญต้องติดตามก่อนนะครับแล้วก็กด แปะไว้ดูนะฮะ ลูกค้าครับผมขอคนติดตาม 300,000 คนนะคนติดตามถึง 300,000 เมื่อไหร่ผมจะเอาชื่อที่คนมาเม้นเนี่ยว่าชื่อเบอร์โทรจังหวัดนะครับเอามาจับฉลากนะฮะพอถึง3คนติดตามช่องผม 300,000 คนจับฉลากว่าผู้โชคดีจะสามารถซื้อรถผมได้ในราคา1 บาทครับลูกค้า1 บาทซื้อได้จริงเพราะว่าเราขายแล้วจริงๆนะ10 บาทลองไปดูในคลิปวิดีโอที่ผมแปะเป็น playlist ได้อันนั้นเราไปขายจริง10 บาทส่งมาแล้วขายมาแล้วขายจริงลูกค้าไม่ต้องกลัวว่าเราจะโกหกนะครับเราขายจริงๆแน่นอนมีใครที่รู้ว่าผมขายจริงแล้ว10 บาทรบกวนช่วยเม้นบอกคนที่มาว่าผมโกหกหน่อยนะครับเพราะว่าผมขายจริงคนไม่รู้อย่าพิมพ์นะครับผมขายจริงๆถ้าอยากได้กดติดตามครับกดแชร์ไปครับขอบคุณมากครับบ๊ายบายครับผม